คอนเซปต์ไบโอ คอนเซปต์ที่ 1 สิ่งมีชีวิตต้องประกอบด้วยคุณสมบัติที่สำคัญ 5 ประการดังนี้ 1 มีกระบวนการแคทาบอลิซึม 2 มีกระบวนการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโต 3 มีกระบวนการการตอบสนองต่อสิ่งเร้า 4 มีกระบวนการควบคุมสมดุลของร่างกาย 5 มีการจัดระบบ คอนเซปต์ที่ 2 กระบวนการเมแทบอลิซึม เมแทบอลิซึมเป็นกิริยาเคมีต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเพื่อสลายสารเคมีต่างๆ สังเคราะห์สารขึ้นแบ่งออกเป็น 2 แบบ คือแคทาบอลิซึมคือเป็นการสลายสารอินทรีย์จากใหญ่ไปเล็กจะได้พลังงานออกมา แอนาบอลิซึมคือการสร้างสารอินทรีย์จากใหญ่ไปเล็ก ต้องใช้พลังงานจากแคทาบอลิซึม คอนเซปต์ที่ 3 จากการจัดระบบของสิ่งมีชีวิต เซลล์แล้วก็ทิชชูแล้วก็ออร์แกนแล้วก็ organ system แล้วก็ organize คอนเซปต์ที่ 1 สิ่งมีชีวิตต้องประกอบไปด้วยคุณสมบัติที่สำคัญ 5 ประการดังนี้ 1 มีกระบวนการแคทาบอลิซึม 2 มีกระบวนการที่สืบพันธุ์ของการเจริญเติบโต 3 มีกระบวนการตอบสนองต่อสิ่งเร้า 4 มีกระบวนการการตอบสนองการควบคุมของสมดุลของร่างกาย 5 มีการจัดระบบ คอนเซปต์ที่ 2 กระบวนการเมแทบอลิซึม เมแทบอลิซึมเป็นกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเพื่อสลายสารเคมีและสังเคราะห์แบ่งออกเป็น 2 แบบ <coughs> แคทาบอลิซึมเป็นการสลายสารอินทรีย์จากใหญ่ไปเล็กจะได้พลังงานออกมา แอนาบอลิซึมการสร้างสารอินทรีย์จากใหญ่ไปเล็กต้องใช้พลังงานจากคาตาลิซึม คอนเซปต์ที่ 3 การจัดระบบของสิ่งมีชีวิต เซลล์แล้วก็ทิชชูแล้วก็ออร์แกนแล้วก็ organ system แล้วก็ organize คอนเซปต์ที่ 1 สิ่งมีชีวิตต้องประกอบไปด้วยคุณสมบัติที่สำคัญ 5 ประการดังนี้ 1 มีกระบวนการแคทาบอลิซึม 2 มีกระบวนการสืบพันธุ์การเจริญเติบโต 3 มีกระบวนการการตอบสนองต่อสิ่งเร้า 4 มีกระบวนการการควบคุมของสมดุลของร่างกาย 5 มีการจัดระบบ คอนเซปต์ที่ 2 กระบวนการ <coughs> เมแทบอลิซึม เมแทบอลิซึมเป็นกิริยาเคมีต่างๆที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิตเพื่อสลายสารและสังเคราะห์สารขึ้นแบ่งเป็น 2 ชนิดคือแคทาบอลิซึมคือเป็นการสลายสารอินทรีย์จากใหญ่ไปเล็กจะได้พลังงานออกมาแอนาบอลิซึมคือการสร้างสารอินทรีย์จากใหญ่ไปเล็กเอ้ยจากเล็กไปใหญ่ต้องใช้ครับพลังงานจากแคทาบอลิซึมคอนเซปต์ที่ 3 การจัดระบบของสิ่งมีชีวิต เซลล์ทิชชูออร์แกน organ system แล้วก็ organize English Big Set I'm excellent ฉันสบายดีสุดที่ให้สนุก Have a good trip. I will take it ฉันเอาวันนี้ Everything ready ทุกอย่างพร้อมแล้วเกือบจะเสร็จแล้ว Almost done Not wait ไม่ตามอย่าฉันเสียเวลา Is it far มันอยู่ไกลไหมถึงเวลาต้องไป It's time to go. Call me tomorrow พรุ่งนี้โทรหาฉันนะเข้าใจละ I see you โชคดีไม่ทำให้ฉันตกใจ ใช้การไม่ได้ Out of order Sooner later ไม่เร็วก็ช้าไปเดาออกว่า รถบิน Behind the line ระหว่างทางไป I'm on my way Call it a day เลิกทำบางสิ่ง Good thinking รอบคอบดีมากปัญหาแก้ยาก Hot potato When you let go คุณจะ Google ทุกอย่างเกิดขึ้น Everything happen ทั้งหมดที่ฉันเห็น All I see ไปเที่ยว to me พิเศษสำหรับฉันเสียดายจัง So sad behind the line จะมีแสงสว่างผู้หญิงเหี่ยวล้าง Divorce It's okay ไม่เป็นไรไม่หวังมากไป Expect nothing ใช้เวลากับบางสิ่ง Something take time ไม่เกรงใจกัน Be my guest in the lake คือเป็นนี่ Suddenly ทันทีทันใดอยู่ใกล้ๆ Around the corner Fender bender อุบัติเหตุเล็กน้อยประสบการณ์น้อย Wet behind the ear Again around พื้นที่สีเทา Black out เป็นลมหมดสติ Temporary ชั่วคราว Let me think about ฉันคิดดูก่อน Get on ขี่ม้าขึ้นรถ สารภาพให้หมด Come clean Spill the beans เปิดเผยความลับเยอะเหมือนกับ It like a house Back out and forth เดินไปเดินมาจงจำไว้ว่า Back in my bottom the line ท้ายที่สุดรักษาคำพูด Make a promise Deal with ติดต่อกับหายไปอย่างลับๆ Fade away Chill play ทำง่าย ท่องจำขึ้นใจ Left behind ประมาทหนักมาก As sick as dog John has cross ลายมือชื่อ Hang out คือออกไปเที่ยวความเปล่าเปลี่ยว Lonely As dry as mummy เหี่ยวแห้งเพราะขาดแคลน For lack of มองตลอด Get the cheek in the sack พอจากงานทะเยอทะยาน Gander For Pound on ภูเขาตัดตอน Farm out ถ่านไฟเก่า and on farm ปกป้องข้าง On the side On one mind คิดเกี่ยวกับเมื่อได้รับ On respect ไม่ต้องรับเกี่ยวโยงกับอย่างหนาแน่นทำให้เรื่องลง Light Light on mind คือความจำทุกทิศทาง Be my or by mean I'm excellent ฉันสบายดีที่สุดเที่ยวให้สนุก Have a good trip I will take it ฉันเอาวันนี้ Everything ready ทุกอย่างพร้อมแล้ว เกือบจะเสร็จแล้ว Almost done everything Everything is ready ทุกอย่างพร้อมแล้ว เกือบจะเสร็จแล้ว Almost done นั่นเป็นไม่สาม Yes ฉันเสียเวลา Is far มันอยู่ไกลไหมถึงเวลาต้องไป It's time to go ของมี tomorrow พรุ่งนี้ต้องหาชนะอ๋อเข้าใจละ I see you shock me ก็ได้ฉันตกใจใช้การไม่ได้ Out of sooner sooner later ไม่เร็วก็ช้าไปเดาออกว่า Left behind the ear อยู่ระหว่างทางไป I'm on my way Call it a day เลิกทำบางสิ่ง Good thinking รอบคอบดีมากปัญหาแก้ยาก A hot potato when you let go คุณจะ Google ทุกอย่างเกิดขึ้น Everything happen ทั้งหมดที่ฉันเห็น All I see ไปเที่ยวที่มีพิเศษสำหรับฉันเสียดายจัง Left behind มีอะไรจะมีแสงสว่างบินเหี่ยล้าง Divorcee It's okay ไม่เป็นไรไม่หวังมากไป Expect nothing ใช้เวลาบางสิ่ง Something take time ไม่เกรงใจกัน Be my guest in the lake คือนี่ Suddenly ทันทีทันใดอยู่ใกล้ Around the corner Fender bender อุบัติเหตุเล็กน้อยประสบการณ์น้อย Wet behind the ear Grey around พื้นที่สีเทา Black out เป็นลมหมดสติ Temporary ชั่วคราว Let me think about ให้ฉันคิดดูก่อน Get on ขี่ม้าขึ้นรถ สารภาพให้หมด Come clean Spill the beans เปิดเผยความลับ กินเยอะเหมือนกับ Like a house Front and front เดินไปเดินมาจงจำไว้ว่า I'm back in my bottom line ท้ายที่สุดไม่รักษาคำพูด Make a promise Deal with ติดต่อกับหายไปอย่างลับๆ Fade away Chill play ทำง่ายความจำขึ้นใจ Lie behind ปวดหนักมาก As a dog มือชื่อ Hang out ออกไปเที่ยวความเปล่าเปลี่ยว Lonely As dry as mummy เหี่ยวแห้งเพราะขาดแคลน For lack of มองตลอด Adjective Get the sack ถูกปล่อยจากงานทะเยอทะยาน Under ประสบการณ์สองพองประสบการณ์ตอน Farm out ถ่านไฟเก่า As on farm ปกป้องเข้าข้าง On one side on one mind คิดเกี่ยวกับไม่ได้รับ on respect พอราวิเกี่ยวโยงกับอย่างเหนียวแน่นทำให้เรื่องแดงมีอะไรในเรื่องไม้ไม่รู้ความจำทุกวิถีทาง All by mean I'm excellent ฉันมาเร็วสุดที่ให้สนุกงานป่าบูชิต I will take it and out นี้ everything ready ทุกอย่างพร้อมแล้วเกือบจะเสร็จแล้ว almost done <coughs> Everything is no is almost done ไม่ทำให้เสียเวลา Is far มันอยู่ไกลไหมถึงเวลาต้องไป Time to go มันมองโลกเห็นหายฉันอยากเข้าใจละ I see you shock me ต้องถามใจฉันจะไม่ได้เอาออกมาด้วย sooner or later ไม่เร็วก็ช้าเคยเล่าว่าเรานอนทางเยีย น่าทำไปทำออนไม่ขออีกอะไรแล้วก็ทำสิ่งกูจริงๆแล้วพอนี้มาปัญหาแก่ยากหอไอโต้เป็นยูโตจะโกขึ้นทุกอย่างเรื่องนั้นเป็นไม่ทุกอย่างที่ฉันเห็นออยซีเวอร์มีวิสำหรับฉันแต่จางแสนบีห้าอะไรมีแสงสว่างวิ่งที่อารามยูซี It's okay ไม่เป็นไรไม่ขวางมากไปเอเพกนอตติ้งชนะกับมักสิ่ง something take time ไม่เก่งแต่กัน in my gate in the many suddenly ทันทีทันใดอยู่ใกล้ๆเรา the corner Fender bender อุบัติเหตุเล็กน้อยประสบการณ์น้อย Wait behind the ear เราพื้นที่สีเทา black out เป็นโลโมทีฟทำมันที่ชั่วคราว Let me think about ให้ฉันคิดดูก่อน Get on ขี่ม้าขึ้นรถ สารภาพให้หมด Come clean spill the beans เปิดเผยความลับกินเยอะเหมือนกับ in air เฮา back and forth เดินไปเดินมาจงจำไว้ว่า bear in mind ไม่ท่อมละลายท้ายที่สุดภาษาคำพูดกับผม deal with ติดต่อกับหายไปอย่างลับๆ fade away chill play ทำง่ายต้องจากภูมิใจเดินไปห่างป่วยหนักมากให้ต้องเสียงด็อกคอมแฮนคอกไปมีชื่อแฮงเอาออกไปเที่ยวความเปล่าเปลี่ยว lonely ได้แอมมี่เหี่ยวแห้งเพราะขาดแคลน fall leg off มองตลอด relative และแปลกอุปจากงานทะเยอทะยานประสบการณ์ผมพอ Fay on ผูกขาดตัดตอน farm out ทำไปเก่า on farm ปกป้องเข้าข้าง on side พอมันมาคิดเกี่ยวกับมันได้รับ respect มันเกี่ยวอย่างหนาแน่นทำให้เรื่องแดงมีอะไรมีไม้เพื่อความจำทุกวิถีทาง all by mean Active Transport และสารเข้าเซลล์สังเคราะห์ที่เซลล์พาเวทของระบบออร์แกนิกสารอาหาร Fermentation การสร้างแอลกอฮอล์ไคโซฟอร์มไมโทคอนเดรียออร์แกเนลสร้างพลังงานเมทาบอลิซึมการสร้าง ATP Motility สภาพเป็นตัวในกำลังลำตัว Receptor for of the heart ลักษณะ DNA พาหะ เวกเตอร์ complete flower ดอกสมบูรณ์ในด้านรู้หายใจครับต้นหายใบคลอโรฟิลล์ leaf tendril ใบมือเกาะลำต้นมือเกาะ tendril stem ซับเบอร์เลียนสาลีมือหุ้มหนังสมะรากหนามทั้งหนังรูทเนื้อไม้เส้นใบคือวีดเส้นสกินสภาพตามอายุเส้นลำความจุเส้นหนึ่งมือไม้ดิกไซเคิลตั้งงานหัวใจเอเทเรียบร้อยเล็บเอเทียมโพสิเคนัมแล้วยุ่งหัวใจบีและโซไลบีเซลบอดี้ตัวเซลล์เบต้าเซลล์เซลล์เบต้าข้อธรรมดาซิมเพิลมอเตอร์มอเตอร์หน่วยรับความรู้สึกการสะอึกที่ครับผลเลือดฝอยกลุ่มหลอดเลือดฝอยเวน่าเลต้าเวน่าคาว่าเป็นเลือดเป็นขนาดใหญ่สมาร์ไซส์ไมโครเชั่นพอยต์เข้าเรียกประสาทประสาทปลายประสาทอิสระคอนเนคออฟลินดิ้งเป็นภาษาอังกฤษทั้งหลายเซลล์รูปแท่งโรเซลล์อโพเซลล์สร้างสาร RNA Active Transport และสารเข้าเซลล์ เข้า gift cell เข้า gift cell โคเลสเตอรอล ฮอร์โมน โกสารอาหาร Fermentation กระบวนการสร้างแอลกอฮอล์ โปรตีนสร้างไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียการสร้างพลังงาน Fermentation กระบวนการสร้างสาร ATP Tonicity สภาพตึงตัว แยกกำลังลำตัว Respiration ความวิเคราะห์ของลักษณะ DNA พาหะ เวกเตอร์ พีฟลาเวอร์ ดอกสมบูรณ์ เวเนชั่น รูท รากไม้หายใจ ลำต้นคลายใบ คลอโรฟิลล์ เลฟเทนเดล ใบมือเกาะ ลำต้นมือเกาะ เทนเดล สตีม ซับเบอร์รี่ สารที่มีคุณสมบัติขัดน้ำ รากหนาม บับเบิลรูท รูท เนื้อไม้ เส้นใบก็คือวี เซนซิง ส่วนภาพของอวัยวะหลอดเลือดที่มีความจุคาร์ดิเทชัน วินทอล คาร์ดิเซนทอล การหัวใจ เอเทียม เล็บซ้าย เล็บเอเทียม เซียม โรคหัวใจ บีเซียมไซ บีตัวเซลล์ เซลล์เบต้า เซลล์เบต้า คอพ่อธรรมดา ซิมคอนเตอร์ รีเซปเตอร์ รับความรู้สึก การสะอึก ฮิคอัพ แคลอรี่ กลุ่มเส้นเลือดฝอย กลุ่มเส้นเลือดฝอย เวน่าติต้า เวน่าคาวากลุ่มเส้นเลือดขนาดใหญ่ เซฟาโกไซต์ <coughs> ขอโทษครับ ไมโตคอนเดรียเซลล์ แอคชั่นโพเทนเชียล เกิดกระแสประสาทอิสระ เซลล์ฟีเนอร์เบลนดิ้ง เนิร์ฟลิง เส้นประสาทวงแหวน เซลล์ลูกแท่ง หรือว่าเซลล์โปรตีนเซลล์สร้างสาย RNA Active Transport และสารเข้าเซลล์ เซลล์เข้าคิวเซลล์ไว้แล้วออก คอยไปด้วยการในการสารอาหาร fermentation เรียกว่าสร้างแอลกอฮอล์ เบเตอร์ไม่เร็ว แกโนครับ ไมโทคอนเดรียเรียกสร้างพลังงาน โอไซเทชันเรียกสร้าง ATP คอนิตี้สภาพดึงตัวแยกกำลังลำตัวเซฟอกที่มาหรือคอของลักษณะ DNA พาหะเวกเตอร์คอมพิวเตอร์ดอกสมบูรณ์แอกเนรูทรากหัวใจต้นคล้ายใบคาโลฟิลเลฟเทนเดลใบมือเกาะต้นมือเกาะเทนเดลสตีมซัมเบรนที่มีน้ำรากหนามทำให้รูทรูเนื้อไม้เส้นใบก็คือบีเซนซิ การเสริมสภาพอายุของที่มีความจุเซลล์คอดิกเซอร์คอลของหัวใจเซเรียไซเลฟเอเทียมเทนเดลมันรูปหัวใจเบต้าไซ บีเซลบอดี้ตัวเซลล์เบต้าเซลล์เซลล์เบต้าเขาธรรมดาซิมเพิลไวเตอร์รีเซปเตอร์รับความรู้สึกการสะอึกฮิฮักรับของเส้นเลือดฝอย มีเส้นเลือดฝอยเวน่าคาว่าเวน่า ขอโทษครับ วาซาเล็กต้าเวน่าคาว่าขนาดใหญ่เซลล์ไซ เซลล์แอคชั่นโพเทนเชียลกระแสประสาท วายอิสระ ฟีเนอร์ลิงเนิร์ฟลิงภาษาสารเซลล์ลูกแท่งรัวเซลล์เทลเซลล์สร้างเติมสาย RNA New technology help detect earthquake faster. A new technology developed by scientists is helping is to detect earthquakes more quickly. The technology use sensor more quickly. The technology use underground to monitor seismic activity. When the ground starts to make the sensor send data to a central system that as That can ขอโทษครับ Analyze the information in real time. This system also expand to predict the location of the earthquake within seconds, giving people in affected area more time to take cover. The goal is reduce the number of casualties and save lives by providing early warning. Researchers are excited about the potential of the technology, which could a major step forward in earthquake preparedness, while in the still being tested for rigorous early detection in very effective. If this technology is widely adopted, it could help community around the world be behind prepare of nation disaster. This architecture provides as a basic overview of new technology related to earthquake detection, suitable for improving reading comprehension in English. A request to review COVID-19 patient in information. Apart from affecting people in various aspects, the risk endemic outbreak may also affect people personal life in terms of the personal information at times. Such issue, however, has to conform with the law. The case study related to the matter is explained as below. Mr. A. Butfield and appear to the information disclosed Commissioner is the in Provincial Public Health Office relating COVID-19 in area. ขอโทษครับ <coughs> Patient information and general before beginning given teammate submit disclose this of public their name, organization as well as date, time and place they been the eye which as it was not <coughs> ครับ <coughs> accordance with Section 24(7) of the Official Information Act BE 2540 1997. The Subcommittee of Personal Information Protection in State Executive Protection by the Information Disclosure Commissioner considered that patient personal information was the personal of the state is disclosed and being ขอโทษครับ Heart Act B 2550 2007. Relation 10 of the National Health Act provides that in the case where is the incident affect health of the public, state agency having information right to speak and disclose accord with the National Health Act B 2550 2557 and the Official Information Act B 2540 1997. Innocent is the section 24(7) of the Official Information Act B 2540 1997 regular state to disclose personal information that protection without any meeting of such information. Owner in the case engaging danger protecting usage my personal life according to the Nation Act B 2 25 2550 2000 2007. With such energy had the duty on making a person information as being under section 15(5) of the Official Information Act B 2540 1997 should be in practice as the Act B 2540 1997. Please contact the Office Information Commission, the Office Permit, the Prime Minister Office, the telephone on 2022 8 8 4677 or www.onic.go.th. Important discovery made by local student York student from Peter School discover information health that can affect human lives when they were studying biology on Tuesday morning. This is the first in the curiosity discovering the immortal health say ครับ อีก more than the immortal web life longer นะครับ than 2 years.
Antarctica and is considered to be the most long-lived herp. Normally average lifespan 3 to 7 months. Factory help in order to save their lives. However, the immortal is able to live longer without making it die. No excellent there is such a herp in the world, said Sarah, one of the students who discovered the herp. We were just walking around the school, find some sound algae hiding near the center when close lies the to live longer. This is an amazing discovery, and we hope to raise energy of the herp, said David, a biology teacher. We need to study more about the herp because we are thinking the important herp has the biggest potential. The discovery of the immortal herp might lead to the discovery of extending human life, said Peter, one of the students. Maybe we can live more than 100 years. New technology help detect earthquake faster. A new technology developed by scientists is helping to detect earthquake more quickly. The <coughs> technology uses sensors placed deep underground to monitor seismic response. When the ground starts to shake, the sensor sends data to the central system that analyzes the information in real time. This system allows experts to detect the intensity and location of the earthquake within seconds, giving people in affected area more time to take cover. The goal is to reduce the number of injuries and save lives by providing early warning. ขอโทษครับ Researchers are excited about the potential of the technology, which could be a major step forward in earthquake preparedness. While it's still being tested in some regions, early research shows it can be very effective if the technology is widely adopted. ขอโทษครับ It could help community around the world be better prepared of the nation disaster. This answer provide a basic overview of new technology related earthquake detection capable of the providing reading comprehension in English. A request to report COVID-19 patient information, a part of the affecting people in various aspects the COVID-19 pandemic or outbreak may also affect people's personal life in terms of their personal information at times. Such issue, however, has to confirm which the law the case student related to the matter is required as alone Mr. A has feel as appear to the information discovered Commissioner in regard to the Provincial Public Health Office regarding COVID-19 in area patient information and name conversation as well the date, time, and place they have been in detail which was not in compliance with the process 24/7 of the Official Information Act B 2540 1997. The supporting issue of personal information is state national chain of the national in the case which the exists and incident affecting health the public state knowledge such information and the protection with the public. Nevertheless, such information act in concussion นะครับ when <coughs> even section 24/7 of the Official Information Act B 2540 1997 regulates the state agencies the civil owner in case center of violate of Health Act B 2550 2007 of the page of a person in information as being confident under Provision 15(5) of the Official Information Act B 2540 1997 should and be clearly or practice regulates the Official Information Act B 2540 1997. Please contact the office นะครับ of the Official Information Commission, the Office for นะครับ Of Permanent Secretary, the Prime Minister Office via telephone on 022 8349 4677 or www.onic.go.th. Important discovery made by local student from St. Peter's School discovering immortal can take extend human life when they were studying biology on Tuesday morning. This is the first time a city discovering information immortal longer than 2 years and is considered to be the most long-lived herb in world. Normally, the average lifespan on the about 3 to 7 months. Some factory will die. The herb only the strength lives longer without making it die. I don't expect that is such a herb incredible, she say. We were just walking around <coughs> the school to find some mysterious ugly flower hiding. The first immortal herb discovered in 1827 after until 2019. The left is according to the history have in extent. This is an amazing discovery, and we hope to touch energy the subject the help more about to help because we are thinking to be immortal help is a business politician. The discovery of the information help might lead the discovery of extending human life, say Peter, one of the students. Maybe we can last more than 100 years. Technology help detect earthquake faster. A new technology discovery developed by system is helping detect earthquake more quickly. Its technologies and sensor leave underground monitor when the ground start to shake. The sensor send data to central system that and the information in real time. This is missing location of and giving people in affected area more time to take over. The goal is to reduce the number of injuries and save lives by providing early warning. Researcher and extend could be measure can be better effective. If this technology is widely adopted, it could help community around the world is be better prepared. Explanation Discovery this exit provide basic overview of new technology and providing reading comprehension in English.
A request to review COVID-19 patient information are part of the people have to confirm with the law the case study relate of the measure in information in this area patient information as their timeline before being given successor their name as well as the time of the Official Information Act B the submitted information in the possession of state in general yes discovery as subject section 10 of Nation Act patient that public a state legally prohibits is take no risk and shall such as was worry. Should there be any increase of on practice regarding the Official Information Act B 25401997, please contact the Office of the Official Information Commission, the Office.